สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา พูดถึงเรื่องของการลงบัญชีนะครับ ให้กับวัดนะครับ โดยเราจะมีตัวอย่างโจทย์ให้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ประเด็นเกี่ยวกับ ตัวของการใช้บัญชี 6 แบบนะครับ ของวัด จะมีการลงบันทึกบัญชี 6 แบบนะครับ แล้วก็นี้เราสามารถไปปักกับองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ หรือตัวของมูลนิธิได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูแบบฝึกที่1นะครับ รายรับจากการทำบุญนะครับ เรามาดู วันที่ 25 มกราคมนะครับ 25 มกราคม มันมีรายรับค่าจอดรถนะครับ บางวัดก็จะมีเรื่องของการเก็บเงินค่าจอดนะครับ ตัวของค่าจอดรถนี้อยู่ที่ 64,100 บาทนะครับ ก็เราก็จะถ้าเกิดเป็นทางบัญชีก็จะเป็นเดบิตเงินสดนะครับ ก็เครดิตรายได้จากการรับบริจาคนะครับเราก็จะถือเป็นเงินได้ หรือจะแยกเป็น รายได้จากค่าจอดรถก็ได้นะครับ สังเกตว่าทุกรายการรับเงินนะต้องลงบัญชีรายได้จาก การบริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ เงินบำรุง พระอารามเงินทำบุญ รับค่าเช่าที่ตลาดนัด รับเงินทำบุญถวายภัตตาหารก็ตามนะฮะ แล้วก็เพื่อความโปร่งใสก็ควรบันทึก เลขที่ใบเสร็จ แล้วก็ใบนำส่ง กับธนาคารกำกับไว้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเรามองวัดเป็นองค์กรนะครับ อันหนึ่งนะครับ เราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับว่า ทุกวันนะครับ วัดอาจจะมีแบ่งแยกนะวัดขนาดกลางเล็กกลางใหญ่ วัดขนาดที่มีคนมาทำบริจาคบ่อยๆอาจจะต้องมีการนำเงินไปฝากเข้าบัญชีธนาคารทุกวันนะครับ แต่ถ้าเกิดขนาดเล็กไม่ค่อยมีคนมานะครับ ก็อาจจะต้อง มา manage กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูแบบฝึกที่2นะครับ จะมี รายจ่ายนะครับ วันที่ 31 นะครับ 31 มกราคม ค่าครูสอนพระปริยัติ 15,000 ก็อาจจะแบบนี้เป็นลักษณะการจ่ายเป็นเดือนละ1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นเดบิตค่าใช้จ่ายการศึกษาแล้วก็เครดิตตัวของเงินสดนะครับ จะเห็นว่าตัวของวัดนะครับจะ มีการรับเงิน จ่ายเงินในลักษณะแบบที่แบบเป็นรูปแบบเงินสดนะครับ และถ้าเกิดทำเป็นเหมือนกับองค์กรองค์กรหนึ่งก็อาจจะต้องมีเงินสดย่อยติดไว้ที่วัดนะครับ วัดเล็กกลางใหญ่ก็จะมีเงินสดย่อยที่ต่างกันนะครับ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่อาจจะมีเงินอยู่ที่100,000 บาทนะครับ ขนาดเล็กก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ต้องแนบหลักฐานการจ่ายเช่นใบสำคัญรับเงินด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งตัวอย่างเลยเดี๋ยวจะมาเน้นย้ำให้ดูอีกในคลิปถัดๆไปนะครับ อันที่3มีรายจ่ายค่าจ้างพนักงานนะครับ ค่าพนักงานดูแลที่จอดรถนะครับ มีค่าจ่ายพนักงานที่จอดรถค่าพนักงาน ของวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดบิต นะครับ ค่าแรงงานหรือเงินเดือนพนักงาน 10,000 บาทนะครับ อันนี้ กำลังที่ดูแลจอดรถ 8,000 นะครับแล้วก็ ตัวของพนักงานของวัดอีก 20,000 นะครับ จริงๆการทำบัญชีวัดจะไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ จะไม่เหมือนกับการทำธุรกิจอื่นนะธุรกิจจะมีความซับซ้อนมากกว่านะครับ แต่ตรงนี้ที่ต้องเพิ่มไปก็คืออาจจะต้องเพิ่มตัวของทะเบียนเงินเดือนพนักงานเข้ามานะครับ ทะเบียนเงินเดือนพนักงานเข้ามานะครับ เดี๋ยวพวกไฟล์พวกนี้เดี๋ยวผมมีแจกให้นะครับ ถ้าเกิดกับตัวของวัดนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ มีไฟล์นี้แจกให้ด้วยนะครับเอาไปใช้ในการ ดูแลให้กับวัดด้วยนะครับ แล้วก็31ค่าใช้จ่ายดูแลนะครับ เรามาดูนะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆโอเค คราวนี้ถ้าเกิดเรา เมื่อกี้นะครับก็มันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่น กรณีถ้าเกิด นี้เรายกเคสนะครับถ้าเกิด มีพระที่ชราภาพนะครับอาจจะเป็นเจ้าอาวาสหรือพระที่ชราภาพและต้องจ้างคนมาดูแลนะครับ เราก็อาจจะเบิกเงินวัดเข้ามาดูแลได้นะเป็นค่าใช้จ่ายดูแล ผู้สูงอายุนะครับ ได้นะครับก็เป็นเดบิตค่าใช้จ่ายผู้ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เครดิตเงินสดนะครับ ก็จะอธิบายเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมสังคมสงเคราะห์ของวัดก็ได้นะครับ ก็ทำเป็นบัญชีแยกประเภทเพื่อสะท้อนสภาพกิจกรรมชัดเจนนะ บางอย่างเราสามารถทำได้นะครับ นะหรือเราจะแนบตัวของรายงานประชุมนะครับของเจ้าอาวาสนะครับ หรือกับคณะกรรมการวัดเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เงินฝากเงินเข้าธนาคารนะครับ 50,000 ฝากเงินนำเงินฝากเข้าธนาคาร 50,000 นะครับ จะเห็นอันสุดท้ายเนี่ยครับ นำเงินสดฝากเข้าธนาคาร นะครับ 50,000 เราก็จะเดบิตเงินฝากธนาคาร 50,000 แล้วก็เครดิต นะครับตรงของเงินสด นะครับ แต่ตัวพวกนี้มันจะเป็น จริงๆก็จะเป็นเงินรายได้จากเงินบริจาคนะครับ 50,000 นะเดบิตเงินฝากธนาคารนะครับ ทุกครั้งที่มีการฝากเงินต้องบันทึกเพื่อลดเงินสดคงเหลือในมือลงนะครับ ใช้สมุดฝากธนาคารเป็นหลักฐานนะครับ เราสามารถทำเป็น bank statement นะครับ แบบออนไลน์ก็ได้นะครับ สามารถดูแบบ real time นะครับ แล้วก็ทุกสิ้นเดือนนะครับ ก็ปริ้นมาแนบกับตัวของรายงานนะครับ รายจ่ายเบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเดบิตค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะครับ แล้วก็เครดิตเงินสดนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่เข้าหมวดใดนะครับ คือเราไม่ต้องทำเป็นหมวดหมู่ให้ครอบคลุมทุกอันนะ บางอย่าง มันเป็น ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อาจจะทำเป็นเก็บเป็นใบเสร็จเล็กๆไว้ทุกครั้งเพื่อให้ตรวจสอบได้นะครับ เช่น มีการ ไปซื้อ ผักนะครับทำอาหาร เลี้ยงนะครับ พระภิกษุสามเณรในวัดนะครับ แต่พวกนี้ก็เราก็สามารถเดี๋ยวเรื่องของการทำเอกสารเดี๋ยวผมอาจจะแยกเป็นอีกตัวของคลิปหนึ่งให้นะครับ สรุปนะครับว่าวัดควรทำบัญชีนะครับ เพราะว่า หนึ่งเราจะได้รู้รายรับรายจ่ายนะครับ ของวัดด้วยนะครับ ทุกรายรับจะต้องมีหลักฐานนะครับ ก็เหมือนเป็น องค์กรองค์กรหนึ่ง การบันทึกที่ถูกต้องจะช่วยให้เจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการนะครับ ตรวจสอบได้ทันทีนะครับ ก็คืออาจสามารถตรวจสอบเป็นรายวันนะครับ เป็นตัวของ รายเดือนรายสัปดาห์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาพัฒนาตัวของ Google Sheet ให้ด้วยนะครับ ฝึกพนักงานบัญชีให้แยกประเภทไงค่าใช้จ่ายเช่นค่าแรงค่าครูค่าเบ็ดเตล็ดค่าโครงการต่างๆนะครับ เดี๋ยวตัวของคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมอาจจะทำแยกเป็นแต่ละประเภทกันนะครับ ก็หวังว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็น ประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ เดี๋ยว เรามาพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวไฟล์นี้เดี๋ยวผมทำแจกให้ด้วยนะครับ